วันนี้ครับเราจะมาแปลกสถานที่นิดนึงเพราะว่าผมขับรถไปซื้อของ แล้วทีเนี้ย ผมเนี่ยอยากได้ CPU ตัวใหม่ แต่ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ ก็คือ Advice สาขาใหญ่ปิด แล้วก็ร้านหลายๆร้านก็ปิดเพราะมาตรการโควิดนะฮะ ก็ทำให้หาซื้อไม่ได้นะครับ ก็เลยนึกอะไรออกมาบางอย่างก็คือ เรายังมีร้านค้าออนไลน์ครับ ก็คือ Advice นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการสั่ง CPU จากทาง Advice เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราสั่งของกันเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะสั่งเป็นตัว CPU Ryzen 7 2700X นะฮะ ผมเช็คมาทุกร้านแล้ว Advice ตอนนี้ถูกที่สุดครับ วันก่อนผมเช็ค JIB 6,900 เท่ากันก็จริงครับ วันนี้เช็ค 7,000 กว่าครับ จะร้องไห้น้ำตาจะไหลนะฮะ นี่ครับ CPU นะฮะ เดี๋ยวสั่งสดๆเลย ยี่ผมสั่งไปแล้วแหละ แต่ผมมาทำวิธีสั่งให้ดูนะฮะ ก็เป็น Ryzen 7 นะฮะ อ้าว อยู่ไหนเอ่ย ยังไม่มานะฮะ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่ มา Ryzen 7 อยู่ไหนเอ่ย นี่ฮะ Ryzen 7 2700X นะฮะ จาก 7,290 ครับ สั่งออนไลน์เหลือเพียง 6,900 บาทครับ ลดไป 390 บาท ถือว่าเป็น CPU ที่คุ้มค่าจัดๆนะตอนนี้เลยนะครับผมนะ กดสั่งไปออนไลน์ นะครับ สั่งแล้ว ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ สั่งซื้อทันที นี่ครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่ใส่อะไรให้เรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะ ใส่ที่อยู่ใส่อะไรให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะล็อกอินเป็นของผมก่อนนะฮะ เพราะว่าผมใส่เรียบร้อยแล้ว แป๊บหนึ่ง เข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่ง มา อันนี้ผมล็อกอินไว้นะฮะ ถ้าใครไม่ล็อกอินก็กดแบบเมื่อกี้ครับ เราก็สมัครไปก่อนนะ ดำเนินการต่อ นี่ เดี๋ยวดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ที่อยู่มาเรียบร้อยแล้ว นี่มาตรงนี้นะฮะ จะมีขึ้นนะครับผม ส่งแบบนี่ครับ fast 3 ชั่วโมงนะครับ fast 3 นะครับ ส่งโดยภายใน 3 ชั่วโมงฟรีนะครับ เงื่อนไขเนี่ยไม่ยากนะฮะ เงื่อนไข การจัดส่งเนี่ยก็ตามนี้เลยนะ นี่ ตามนี้เลย มียอด 3,000 บาทขึ้นไปนะครับ ไม่จำกัดจำนวนชิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดส่งช้าเกิน 3 ชั่วโมงเนี่ย ก็จะชดเชยเงินให้ 500 บาทนะฮะ แล้วถ้าจัดส่งเกิน 3 ชั่วโมง 5 ครั้งติดต่อกัน 5 ครั้งเนี่ย จะชดเชยเงินให้ 5,555 บาทนะครับผม ก็รายละเอียด detail เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ได้นะครอบคลุม 13 จังหวัดนะครับ เรียกได้ว่าช่วงโควิดนี่สุดยอดมากๆนะเรากลับมาตรงนี้ต่อ เรากดนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม เรากดนี่เลยต้องการ 3 ชั่วโมง แล้วเราก็ กดดำเนินการต่อเลยนะ ปึ๊บ กดไป จากนั้นเนี่ยเราก็ชำระเงินนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวขอชำระเงินก่อนนะครับผม มาตอนนี้ผมก็สั่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จริงๆผมสั่งไปสักพักหนึ่งแล้ว ผมสั่งไปตอนประมาณ 5:02 นี่ สั่งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ Ryzen 7นี่ครับ 6,900 บาทนะฮะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว มาเจอกันอีกทีเนี่ย ตอนที่เขามาส่งของเลยแล้วกัน โอเคไหมเดี๋ยวไว้เจอกัน เนี่ยพี่เขาจะมาแล้วนะฮะ หลังจากรอไปประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับผม กำลังเข้ามา รอเลย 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 รอเลยทุกคน ยังไง ยังไง รอรอ สรุปนะฮะ เมื่อกี้ก็คือหาซอยไม่เจอนะครับ ต้องโทรไปบอกใหม่นะฮะ นี่กำลังมาแล้ว รถมาแน่นอน มาแล้วฮะ มาแล้วครับ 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 นั่นไง มาแล้ว ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปประกอบกันเลยนะฮะ Ryzen 7 2700X นะครับ เจอกัน ผมก็ประกอบคอมเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Ryzen 2 2700X นะครับ ตอนนี้ก็ เรียกได้ว่าก็เหมาะกับการทำงานอย่างยิ่งเลยครับ เหมาะกับการตัดต่อ อย่างยิ่งเลย แล้วก็เล่นเกมก็ค่อนข้างโอเคนะฮะ แต่ก็ไม่ได้มีผล test อะไรมาให้ดูครับ ก็ลองไปหาได้ใน YouTube ช่องอื่น หรือว่าในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ไปดู benchmark อะไรก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ วันนี้มันจะไม่ทันแล้ว มันดึกแล้วนะฮะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะสั่งของออนไลน์จาก Advice เนี่ยหรือ JB ก็ได้นะครับ มันก็ได้หมดนะ จริงๆ JB รู้สึกจะเป็นยอด 3,500 นะ แล้วก็มีส่งภายใน 3 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงนะ แล้วก็มี Advice Advice นี่ยอด 3,000 ส่งฟรี 3 ชั่วโมง ภายใน 3 ชั่วโมง อ่ะ ส่วนข้อกำหนดอะไรเนี่ย ก็ลองไปศึกษาดูแล้วกันนะฮะ ร้านอื่นไม่น่าจะมีแล้วนะฮะ บานาน่า เท่าที่ผมดูไม่มีนะฮะ ก็หรือจำไม่ได้เหมือนกันก็ลองไปดูแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะฮะสำหรับการสั่งของครั้งนี้ มันค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องขับรถออกไปหาด้วยฮะ ตอนแรกคือผมอะ กะว่า จะไปดูแอดไว้แถวแถวบ้านนะฮะ ซึ่ง เขาก็เปิดอยู่ผมโทรไป แอดไว้สาขานี่ปะฮะเปิดหรือเปล่า เขาบอกเปิด แต่ทีนี้ ผมก็เอะใจ เฮ้ย คือจอดหลายทีมาก จอดเช็คหลายทีมากว่าแบบมีของหรือเปล่า แล้วก็ไปดูในเว็บของสาขาเขาอะ พอไปดูปรากฏว่า เอ้าเฮียถ้าไปเนี่ย เก้อเลยนะ เก้อจะจัดเลย แบบเก้อเลยเก้อเลยแหละ แล้วทีนี้ก็จะไปดูซีคอน แต่ว่าซีคอนก็เหมือนจะปิดซีคอนบางแคนะฮะ ก็เขาก็พอเข้าเว็บไปเนี่ยเขาบอกเลยว่าอยู่ในมาตรการควบคุมอะไรอย่างนี้นะ ก็ปิดถึงวันที่2ก็คือ วันที่3ก็น่าจะเปิดแล้วอะไรอย่างนี้นะ แล้วผมก็แบบ JIB มีที่เซ็นทรัลมี JIB มีแต่ราคาแบบตอนนั้นคือผมก็แบบหู JB ผมจะไหวไหมวะเนี่ย ราคามันไม่ไหวอ่ะ มันแบบ 7,800 7,900 อ่ะ แต่ตอนผมดูอ่ะ เมื่อวันก่อนดูเมื่อ2 วัน 2 วันเอง ยัง 6,900 อยู่เลย แล้ววันนี้ขึ้นไป 7,800 7,890 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ คือช็อกเหมือนกันแล้วแบบ อ้าวกลายเป็นก็คือต้องซื้อ Advice ที่เดียวแล้ว เพราะว่า Advice ถูกสุด ผมก็กลัว Advice แบบ ไอ้นี้มากเลย ผมกลัว Advice แบบเพิ่มราคามากเลยใช่ไหมผมก็แบบ บอกน้องเฮ้ยเดี๋ยวจอดรถก่อน ลองสั่งดูดิ มีแบบส่งเร็วไหมอะไรอย่างนี้ เพราะว่าผมอ่ะคิดว่าวันนี้มันปิดแล้วมันจะปิดหมด แต่เอ้ยมันไม่ได้ขายของออนไลน์ใช่ถูกไหม มันก็เสียลูกค้าใช่ไหมวันอาทิตย์ถ้าปิดอ่ะผมก็เอะใจเอ้ยอ๋อเลย ผมก็เลยสั่งไปเลย สั่งปุ๊บเอ้ามี3ชั่วโมงแจ่มเลยทีนี้ก็เลยนี่แหละครับได้มาเป็นคลิปนี้เลยว่า สั่งแอดไว้แบบยังไงนะครับ3ชั่วโมงถือว่าเป็นของที่สำหรับใครที่อยากใช้ด่วนๆนะฮะแล้วก็ มีอย่างอื่นต้องทำนะฮะมีธุระต้องทำแล้วก็ แบบไม่ค่อยว่างอย่างนี้ก็สามารถสั่งได้เลยในเว็บไซต์ Advice นะฮะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนะครับ thuntsr นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นการจัดสเปคนะฮะ ก็มีคนขอมางบประมาณเนี่ย ก็อาจจะประมาณ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย อาจจะเป็น 20,000 เท่าไหร่เนี่ย แบบไม่รวมจอนะ แล้วก็จะมี คลิปที่ใช้ CPU Ryzen นะฮะ Ryzen 9 เนี่ยทำแบบว่า จัดสเปคแบบ เอาให้ง่ายให้มันประหยัดที่สุดอะ แต่ก็มันก็ขัดแย้งนะ เพราะว่า Ryzen 9 มันก็แพงนะ แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามทำมาให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมthuntsr ต้องลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็บ๊ายบาย